ไปต่อกันที่ฟุตบอลดิวิชั่น 1 ครับนัดกลางสัปดาห์ซึ่งถือว่าเป็นคู่ตกค้างครับก็แข่งกันที่สนามกีฬาจังหวัดระยองครับทีมพลังเพลิงครับปตทระยองทีมอันดับที่สิบสามของตารางครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนวัวชนแดนใต้สงขลา เอฟซี ทีมอันดับที่ห้านะครับเริ่มเกมได้แค่เพียงสองนาทีครับแฟนบอลเจ้าถิ่นได้เฮก่อนเมื่อทางด้านของชมพูแสงโพครับอดีตแข้งเก่าของแบงคอกยูไนเต็ดก็ยิงประตูให้เจ้าบ้านออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นาทีที่สิบสี่ครับสถานการณ์ของทีมเยือนย่ำแย่หนักนะครับจากจังหวะที่ณัฐพลจันทสุริสุริวงศ์นะครับจำทัพของทีมสงขลาไปเจตนาชักศอกใส่มากิดาเม่นะครับนักเตะเจ้าถิ่นผู้ตัดสินไม่รอช้าครับชูใบแดงไล่ออกจากสนามทันที อย่างไรก็ตามครับห้านาทีถัดมาครับกลับเป็นสงขลา เอฟซี ที่ได้ประตูตีเสมอจากเฉลิมพลดำเหม็งนะครับ แล้วก็ช่วยให้ทีมตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมมาถึงนาทีที่ยี่สิบแปดครับปตทมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจากโคเน่ฟรานซิสนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับ ครึ่งหลังนาทีที่หกสิบสี่ครับปณัยคงกระพันธ์ครับที่ย้ายมาจากบีซีเทโรศาสนะก็ยิงประตูตีเสมอให้กับสงขลาได้อีกครั้งครับในนาทีที่หกสิบสี่ช่วยทีมได้มาเป็นสองประตูต่อสอง นาทีที่เจ็ดสิบห้าครับกองเชียร์เจ้าถิ่นได้เฮครั้ง จากจังหวะที่โฟดูคริสเตียนนะครับซัดบอลเข้าไปที่เสาแรกเข้าไปครับสกอร์ขยับเป็นสามประตูต่อสองนะครับเกมยังไม่จบเท่านั้นครับเมื่อนันทเวชจันทร์ไทยมายิงประตูให้สงขลา เอฟซี ตีเสมออีกครั้งเป็นสามประตูต่อสามในนาทีที่แปดสิบต้องบอกว่าเล่นการสนุก จนแฟนบอลคิดว่าน่าจะจบด้วยการเสมอกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับทางด้านของเกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยสกอร์นี้แต่ว่านาทีที่แปดสิบแปดครับเจ้าถิ่นมาได้ประตูชัยจากสกรินผู้สามสายครับทำให้จบเกมปตทระยองครับเปิดบ้านเอาชนะสงขลา เอฟซี ไปแบบสุดคลาสสิกครับสี่ประตูต่อสามด้วยกันนะครับ